เดือนดาวผู้สาวตามคอย ไม่ ตั๊กแตนเป่าปี สวัสดีครับ อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอุ๊ยอะไรวะ อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครมาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากตามเพื่อนด้วยนะครับผมนะ มาสวัสดีทุกคนใครมาแล้วยังไม่แชร์ฝากแชร์ฝากตามเพื่อนด้วยนะครับผม มาขออนุญาตเช็คสัญญาณภาพและเสียงให้หน่อย ขออนุญาตเช็คสัญญาณภาพและเสียงให้หน่อยนะครับผมภาพและเสียงชัดไหม
คนใครมาแล้วยังไม่แชร์ฝากแชร์ฝากตามเพื่อนด้วยนะครับผม
มา
มาขออนุญาต
วันนี้อยู่ที่ location ท้ายวัดอีกแล้วอย่างที่บอกนะ ตำนานสี่ป่าช้านะครับวันนี้พามาอีกแล้วนะครับและวันนี้มี2เพจกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยเร็วๆกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยใครยังไม่แชร์ฝากแชร์ไปตามเพื่อนมาด้วยบอกเลยว่าวันนี้หลอนมากและโคตรเงียบนะครับผม สัญญาณเช็ค มาใครมาแล้วยังไม่ตามเพื่อนฝากตามเพื่อนให้ด้วยขออนุญาตตามเพื่อนก่อนนะครับผม ขออนุญาตตามเพื่อนก่อนเลยนะ เหวอเหวอยังไงไม่รู้นะ สวัสดีนะครับผมใครมาแล้วฝากตามเพื่อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตามเพื่อนก่อนนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตามเพื่อนก่อนเลยนะครับนะมาทุกคนตามเพื่อนให้ผมหน่อยฝากตามเพื่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้หน่อยทุกคนแชร์หน้าเฟซเปิดสาธารณะให้นิดนึง ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มให้หน่อยก่อนแชร์ขออนุญาตแอดมินกลุ่มให้เรียบร้อยเลยทุกคนปะ เร็วๆเลยวันนี้แชร์ให้หน่อยทุกคนนะตามเพื่อนให้หน่อยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแท็กเรียกเพื่อนก่อนนะครับผมนะปะเร็วๆเลยนะครับผม มา จริงมันเหมือนมีเงาใครยืนอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้ แต่พยายามจะไม่ทักนะ พยายามจะไม่ทักนะครับผมพยายามจะไม่ทัก มาแล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะครับขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าไลฟ์ชนกันหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ขออนุญาตแชร์ก่อนใครมาแล้วยังไม่แชร์ฝากแชร์ด้วย บอกเลยว่าวันนี้อยู่นานๆมาทีวะผมบอกแล้วว่าโคตรน่ากลัวทุกคนนะนานๆมาทียังหลอนนะ ผมจะเก็บ location นี้ไว้รอทีมมานะทีมมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะพามาที่ location นี้นะครับผม มาเลยเลยใครยังไม่แชร์ฝากแชร์เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับขออนุญาตนี่ก่อนนะครับผมนะ ไปเลยเร็วๆปาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อ่ะใครมาแล้วคอมเมนต์บอกหน่อย ใครมาแล้วคอมเมนต์พูดคุยบอกหน่อยทุกคนว่ามาแล้ว มาใครมาแล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อย มันเหมือนมีอะไรอยู่ปลายทางนะผมไม่รู้นะถ้าวันนี้ ถ้าเกิดไลฟ์อยู่แล้วมีอาการฝนตกนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมี2เพจถ้าฝนตกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปอีก location หนึ่งเลยนะครับผมนะ ถ้าเกิดฝนตกนะแต่ถ้าเกิดไม่ตกก็เดี๋ยวผมจะลุยที่นี่ต่อเลยทุกคน อ่ะขออนุญาตแชร์แป๊บนึงนะครับจะแชร์เสร็จแล้วทุกคน อ่ะขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับผมนะ ใครยังไม่แชร์ฝากแชร์ด้วยนะครับผมใครยังไม่แชร์ฝากแชร์ ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับวันนี้อยู่ที่ location 4ป่าช้านะครับผมนั่นก็คือ ท้ายวัดนะครับนะเมรุหลังวัดนั่นเองนะครับซึ่งเป็นวัดป่านะครับผมบอกไว้ก่อนว่า วันนี้หลอนจริงและน่ากลัวและเงียบมากยิ่งเงียบยิ่งน่ากลัวนะครับผมนะใครมาแล้วยังไม่ตามเพื่อน ฝากตามเพื่อนให้นิดนึงนะครับผมใครยังไม่แชร์ลงกลุ่ม ฝากแชร์ลงกลุ่มให้ด้วยนะครับผม ใครยังไม่แชร์ลงกลุ่มฝากแชร์ลงกลุ่มให้ด้วยนะครับก่อนแชร์ขออนุญาตแอดมินกลุ่มให้เรียบร้อยนะครับผม อ่ะเดี๋ยววันนี้นะผมจะพาไปดูบรรยากาศกันเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศกันแต่ตอนนี้ปะขออนุญาตแป๊บหนึ่งระหว่างนี้กดไลค์กดแชร์ไปเลย มาแล้วสวัสดีครับผมห้ามส่งอีโมจินะใครอย่าส่งอีโมจินะครับผม เปลี่ยนจากอีโมจิเป็นดาวก็ได้นะ เปลี่ยนจากอีโมจิเป็นดาวก็ได้นะครับผมนะไม่ว่ากันโอ้ยแล้วผมไม่รู้นะว่าฝนจะตกหรือเปล่า ไปทุกคนมา นี่นะวันนี้ ไป วันนี้นะดูดิมันนานๆมาทีป่าขึ้นรกเลยนะ ใครยังไม่ตามเพื่อนฝากตามเพื่อนด้วย ใครยังไม่ตามเพื่อนฝากตามเพื่อนด้วยนะครับผมนะ นานๆมาทีก็หลอนได้นะครับมาที่นี่ผมบอกเลยว่า มาทีไรก็หลอนนะเดี๋ยวรอทีมมาเมื่อไหร่นะผมจะพามาที่ location นี้เลยนะครับผม เดี๋ยวทีมมาเมื่อไหร่ผมจะพามาที่ location นี้ เขาบอกว่า ไอ้จงไอ้เจนะไอ้ เจ๊บอลในเนี้ยเจ๊บอลลี่หรือแบบเอาเป็นตาบอลก็ได้เนี้ยผมจะพามาที่นี่เลยนะ ให้ตาบอลแม่งแบบเดินเดี่ยวเอ็มเดินเดี่ยวหมวยเดินเดี่ยวเนี้ย บอกเลยว่าสุดจริงนะครับผม บอกเลยว่าหลอนจริงนะ ขออนุญาตส่องพื้นนะทุกคนนะ วิ ได้ยินปะ ผมไม่ได้มานานแล้วมันไม่ได้มาแบบ นั่นเลยนะ แล้วก็เลยไม่รู้ไง ไม่รู้ว่ามีงานหรือเปล่า ไปทุกคนไป เหวอจริงนะทุกคนผมบอกเลยว่าเหวอจริงนะ นานๆมาทีแล้วมันน่ากลัวมันระแวง นานๆมาทีแล้วมันระแวงนะทุกคน ไป ใครมาแล้วยังไม่แชร์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม ได้ยินไหม หมาเห่า หมาเห่า ผมจะเก็บความเงียบไว้นะ วิ ได้ยินไหม ได้ยินไหมปะ ใครได้ยินไหมปะ มาค่ะมาแล้วสวัสดีด้วยนะครับ โอ้ยทุกคนระแวงจริงนะทุกคนนะ ไม่ได้มานานแล้วระแวงจริงนะทุกคน ไปทุกคนไป ผมจะใช้ความเงียบนะทุกคน ใช้ความเงียบให้ได้มากที่สุดเลยนะ ใครยังไม่แชร์ฝากแชร์ด้วยนะ โอ้ยดูดิ แล้วแบบบรรยากาศแม่งแบบเงียบ และอีกอย่างเหมือนฝนจะตกอะทุกคน ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะครับนะ อุ้ย คนเคยได้ยินเสียงในเมนปะ มันมีเสียงเคาะ แป๊บนึงทุกคนในเมนมีเสียงเคาะอุ้ย ในเมนมีเสียงเคาะ อุ้ย คนเคยได้ยินปะ ในเมนมีเสียงเคาะมาน่ากลัวขอบคุณมากครับ มีใครได้ยินปะ ผมแนะนำให้ใส่หูฟังนะทุกคน แนะนำให้ใส่หูฟังนะ วิ ต้องคอยดูนะไม่รู้ว่ามีสัตว์เลื้อยคลานหรือเปล่านะ เพราะว่าฝนทุ่งนี้ฝนตกนะทุกคน เฮ้ย วิ ไม่รู้พี่ตัวอะไรเปล่าไม่ได้เจอผีโพงนะ ไม่แน่เจอผีโพงนะทุกคน โอ้ยทุกคนนะเหวอจริงนะทุกคนนะผมบอกเลย ที่ มันไม่เหมือนวัดกรุงเทพบ้านเรานะทุกคนนะเงียบมากเลยนะ แล้วผมไม่ได้มานานเลย แล้วฝนเพิ่งตกไปอ่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อุ้ยนี่ไง ยินป่ะเฮ้ย อะไรในป่าอะไรอยู่ข้างบนน่ะ อะไรอยู่ข้างบนน่ะ อุ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยคนระแวงว่ะ แล้วแบบมันเงียบผิดปกติอะทุกคน มันเงียบผิดปกติอะ เงียบจนแบบหมาไม่เห่าอ่ะมันหมาไม่เห่าเลยอ่ะ ได้ยินไหมมันเงียบผิดปกติ น่ากลัวจัดใช่ครับ มันเงียบผิดปกติทุกคน ไปดูมาไม่เงียบนะ ผมแนะนำให้ใส่หูฟังครับทุกคน อุ้ยโอ้ย ดูดิ มาไอ้นี่ขึ้นเลยอะเป็นแมงมุม อุ้ย เหวอจริง ผีอยู่เป็นเพื่อนไม่ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนผมหรอก ครับมันเดี๋ยวหลบที่นี่ก่อนนะเพราะว่า ไอ้ดูดิ โอ้โหไม่ได้มานานทุกคน อุ้ย เฮ้ย แป๊บนึงนะ เฮ้ย เสียวสัตว์เลื้อยคลานอย่างเดียว แล้วฝนเพิ่งตกไปด้วย แล้วเหวอจริง หลอนจริงครับทุกคน อุ้ย อุ้ย แป๊บนึงครับทุกคน อุ้ย อะไรในป่า อะไรอยู่ในป่า อุ้ย ฝนจะตก อย่าเพิ่งตกนะ อย่าเพิ่งตกนะฝน เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินปะ มีเสียงออกจากปล่องเมรุ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่สิรินทร์ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากแชร์ด้วยนะครับนะ อุ้ย ผมแนะนำให้ใส่หูฟังนะ แนะนำให้ใส่หูฟัง เนี่ย ได้ยินปะ ได้ยินปะ เหมือนมีอะไรอยู่ในปล่องเมรุอะ เหมือนมีอะไรอยู่ในปล่องเมรุ อุ้ย เหวอจริงทุกคน เหวอจริง ไม่รู้ว่าวันนี้เจอพวกผีเป้าหรือผีโพงหรือเปล่านะ ดวงไฟอ่ะ เพราะวันนี้ผิดปกติ เงียบมากเลย อุ้ย นี่ไง นี่ไง จะๆ เลย จะๆ เลย ทุกคนได้ยินไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหม เสียงเคาะออกมาจากในเมรุ เสียงเคาะออกมาจากในเมรุ ผมบอกแล้ว แนะนำให้ใส่หูฟัง อุ้ย แนะนำให้ใส่หูฟัง เสียงเคาะออกจากในเมรุเลย ดังตึบเลยเมื่อกี้ อุ้ย แค่เหวอจริง เหวอจริง กลืนน้ำลาย อุ้ย กลืนน้ำลายเอือกเลย เฮ้ย เหวอจริงทุกคน เฮ้ย แป๊บนึงนะ ซูมก่อน เฮ้ย มันมีเหมือน มีใครได้ยินเสียงปะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคอรี่ป๊อปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่านผิดอ่านถูกขอโทษนิดนึงนะ อุ้ย อุ้ย ในป่า นี่ไง อุ้ย เฮ้ย เสียงเหมือนใครเดินอยู่ในป่า เฮ้ย เสียงเหมือนมีใครอยู่ในป่าทุกคน เสียงเหมือนอยู่ในป่า แป๊บนึงนะ หมาหอน หมาหอน ได้ยินปะ เมื่อกี้มันเหมือนมี ใครเคาะอยู่ในป่า ผมแนะนำให้ใส่หูฟังนะ ผมแนะนำให้ใส่หูฟังนะ ลอง ส่องส่องเจอโอ้โหผมไม่อยากพูดเลยนะส่องส่องเจอเปรถเนี่ย จริงผมไม่อยากพูดเลยนะ ผมไม่อยากพูดผมไม่อยากนั่นเลยนะทุกคนนะ ถ้าเจอนะถ้าส่องส่องแล้วเจอเปรถนะผมบอกเลยว่า ทำตัวไม่ถูกจริงนะ แต่ผมว่านะบุญเราไม่ถึงหรอก ผมว่าบุญเราไม่ถึงไง อุ้ย โอ้ยมีอะดูดิขออนุญาตแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวผมส่องให้ ตรงไหนตรงนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวผมส่องนะทุกคนไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงนะ เพราะว่าที่นี่คือ สถานที่จริงนะครับผมนะคือวัดป่าจริงๆเลยนะครับ วัดป่าแดนอีสานนะครับผมนะ ผมบอกว่านี่ยังไม่ดึกมากนะขนาดเงียบขนาดนี้นะ แล้วถ้าเกิดดึกนะ 4-5 ทุ่ม จะหลอนขนาดไหน ไปทุกคน อะไร ผมอ่ะคนไม่ค่อยมีบุญนะครับผมคนไม่ค่อยมีบุญนะผมทำบาปนะครับผม หุย ได้ยินปะ ผมไม่ค่อยมีบุญไง ได้ยินปะได้ยินเสียงปะ หุย ฝนอย่าเพิ่งดูด้วยดูพระจันทร์ดิทุกคน โอ้โหวังเวงมะล่ะ วังเวงมะล่ะอุ้ย ไปไปทุกคน แล้วดีที่ดูเว้ยขนาดแค่แบบยังไม่ดึกมากขนาดเงียบขนาดนี้ พระเพอเณรไม่มีออกมาเลยนะ ไม่มีออกมาเดินเล่นไม่มีออกแบบอากาศร้อน อุ้ย ได้ยินไหม ได้ยินไหม ใส่หูฟังทุกคน แนะนำให้ใส่หูฟัง ขออนุญาตนะครับวันนี้ลูกหลานมาถ่ายรายการมาทำงานนะครับผมไม่มีเจตนาลบหลู่นะครับผม ไงอุ้ย ตกใจเลย คิดว่าใครยืนอยู่ตรงนั้นคิดว่าแสงอะไรเนี่ยนะ อุ้ย รถจอดอยู่นู่นนะเห็นปะ แล้ววันนี้แปลกมากเลย หมาไม่มีเห่านะ เฮ้ย ได้ยินปะ ได้ยินปะเสียงลาก เสียงลาก ได้ยินเสียงลากปะเหมือนใครลากตะแกรงเหล็กอะ มีใครได้ยิน ผมบอกตลอดนะแนะนำให้ใส่หูฟังนะครับผม มีใครได้ยินเสียงอะไรปะ ใครเดินตามหลังมาปะครับใครเดินอ่ะนี่ มีไหม ไม่มีใครเดินตามหลังผมนะครับ เห็นไหม อ่ะ ไม่มีนะครับไม่มีนะ ดูเลยทุกคนอ่ะ ไม่มีใครเดินตามหลังผม เห็นไหมล่ะ เห็นไหมเห็นไหม หมาเห่านะ ไม่มีใครเดินตามหลังผมอันนี้ ไม่มีนะครับผมอ่ะข้างหน้าไม่มีนะเห็นปะ เฮ้ย ไม่มีนะครับผมบอกไว้ก่อน ไม่มีใครนะนี่ ไม่มีใครนะตาลายนะ เคเหวอจริงเหวอจริง แล้วผมบอกแล้วว่าผมทำงานคนเดียว ผมทำงานคนเดียว อุ้ย ผมทำงานคนเดียวผมบอกแล้ว อุ้ย อุ้ยขนลุกเลยทุกคน ผมทำงานคนเดียว ผมบอกแล้วว่าผมทำงานคนเดียว ไม่มีใครเดินมาไม่มีใครเดินตามผมเลย เป็นไงล่ะ เชื่อผมยัง แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะ เห็นไหม ผมเดินคนเดียวนะครับ ไม่มีทีมนะ ไม่มีวิ่งครับ คนอย่างผมไม่มีวิ่ง แล้ววันนี้ตาบอลแม่งไม่รู้ไปไหน ไม่เข้ามาเลย ตาบอลอยู่ไอ้เจ๊แน่เลย เดินกับไอ้เจ๊แน่เลย เฮ้ย คนนะ ยังไม่จบนะครับผม ยังไม่จบ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับผม ยังไม่จบนะ อันนั้นเป็นศาลปู่นะครับผม ที่ผมเคยไปขอหวยนะครับ คนนะ ยังไม่จบนะครับผม นี่ อ่ะ เอามุมนี้ ทุกคนนะ ยังไม่จบนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ ยังไม่จบนะ เป็นไงอ่ะ ผมบอกแล้วว่า เหวอจริง และผมทำงานคนเดียว ผมทำงานคนเดียว ยังไม่มีทีม ทีมผมอยู่กรุงเทพ ตอนนี้ทีมไปราชบุรีหมดแล้ว และผมมาที่วัดป่ามาคนเดียวนะครับนะ ไม่มีใครเดินตามเลยนะทุกคนนะ ผมบอกแล้วว่า สดๆ เรียวๆ เลยนะครับ เห็นคือเห็น เจอคือเจอ ได้ยินคือได้ยิน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็อีกอย่างรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับนะ ที่นี่คือสถานที่จริงนะครับผม คือสถานที่จริงคือวัดป่านะครับ ที่บ้านนอกเราเลยนะครับนะ แดนอีสานบ้านนอกเลย ไม่ใช่กรุงเทพ แค่เนี่ยเวลาเนี้ยยังไม่ดึกมากนะ ยังเงียบเลยนะครับนะ ผมบอกไว้ก่อนว่า หลอนจริง น่ากลัวจริง ใครคิดว่าที่นี่น่ากลัว ที่นี่หลอนนะครับ คอมเมนต์คำว่าน่ากลัวมาทุกคน แฮชแท็กคำว่าน่ากลัวมา และตอนนี้ผมยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ